มาจ้า มาเก็บ ชะอมกันอีกแล้วจ้ะ เก็บไปแต่งไปอย่างนี้แหละค่ะ อย่างเงี้ยไม่เอานะคะ แต่งอย่างเงี้ยทุกครั้งอย่างนี้แล้วค่ะ ถ้าไม่แต่งนะจ๊ะ มันจะ ยาวสูงมาก ทั้งยาวทั้งสูงทั้ง <laughs> เอาไม่ถึงนะจ๊ะ เราต้องแต่งไปเรื่อยๆ แต่งทุกครั้งเราก็ต้องตัดแต่งอย่างเงี้ยแหละค่ะ ตัดทุกครั้งก็แต่งทุกครั้ง ไป อยู่อย่างนี้ มาช่วยย่าตัดชะอมเร็ว ตัดชะอมกันอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องตัดออกมายาวๆอย่างนี้แหละ แล้วก็มาตัดกรึบเอาเลยเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยเนี่ย เนี่ย ตัดทิ้งไปเลย แล้วก็เอา ที่เราเอานั่นเนี่ย สวยๆอ่อนๆเลยจ้า ชะอมอ่อนๆเลยค่ะ ชะอมยอดสวย